สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขา เรามาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ รู้สึกอย่างไรกับคุณ คิดอย่างไร รู้สึก ที่มีต่อคุณในตอนนี้ รู้สึกอย่างไรกับคุณ หลงรักตัวเอง เขารู้สึกว่าเขารักคุณนะ เขากำลังพูดคุยกับตัวเขาว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณกันแน่ เขาเป็นคนคนนี้คนที่คุณถามถึงดูเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่สนใจใคร ตอนนี้เขารู้สึกดีๆกับคุณ กำลังพูดคุยกับตัวเขาว่าเขาคิดอย่างไร ควรทำอย่างไรกับคุณ ว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ขึ้นลงขึ้นศาล รู้สึกว่า เหมือนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาน่ะ ดูจะไม่ง่ายนะ ที่จะแก้ไข ที่จะบอกให้คุณรู้ ต้องปรึกษาผู้อื่น ผู้ใหญ่ ผู้รู้ หรือเขาต้องปรึกษาใครสักคนอยู่เนี่ย ว่าจะทำอย่างไรต่อไป ที่เขารู้สึกกับคุณ เพราะดู ดูเหมือน จะไม่ได้ดังที่เขาคิดง่ายๆ คุณคือของรักของห่วงห่วง เพราะวันนี้พูดถึงความรัก ความห่วง ความห่วง คุณคือของรัก คนรัก เขารักนะ รู้สึกรักคุณ แต่รักนี้ดูจะยากอะ ดูจะไม่ง่าย อุปสรรคขวางหนาม หรือจะเอาชนะใจคุณไม่ได้ เอาชนะใจคุณได้ยาก แอบส่องแอบมองคุณ เป็นแฟนคลับคุณ ติดตามชีวิตคุณ เขาเหมือนอยากรู้ว่าคุณเป็นอย่างไร ทำอะไรอยู่ สุขทุกข์ดีร้ายอย่างไร ดูนิ่งๆ ตามส่องชีวิตคุณอยู่ในตอนนี้ เขารู้สึกดีๆกับคุณแล้วนะ ขัดแย้ง วิวาทะ เหมือน เขากำลังคุยกับตัวเขาเองอะ เขาว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ แล้วเขาจะพูดคุยกับคุณอย่างไร แล้วเขาคิดว่าจะทะเลาะเบาะแว้ง เหมือน เหมือนถ้าบอกคุณว่าเขารู้สึกรัก รู้สึกคิดถึง รู้สึกที่ดีๆ แล้วก็คุณจะขัดแย้งกัน เขาเหมือน แต่เขานิ่งๆ เหมือนคุณกับเขาดู ดูคุยกันคนละเรื่อง คนละแบบ คนละอย่าง เอาชนะมาร เขารู้สึกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณ กำลังพูดคุยกับตัวเขา เขาคิดถึง คิดถึงนะครับ คิดถึงนะคะ คุณน่ารักจังครับ น่ารักจังค่ะ เป็นห่วงทานข้าวหรือยัง อยากคุย อยากโทรหา ส่งข้อความหา แต่ก็ไม่นะ ที่ที่ต้องการพูดคุยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณให้คุณรู้ แต่ก็ไม่พูด กลัวมีอุปสรรคปัญหา เหมือนจะมีอุปสรรคปัญหา เป็นปัญหาใหญ่อะ ถ้าพูด ถ้าบอกให้คุณรู้ ขอมั่นหมาย คุณคือคนที่เขาเหมือนเขาต้องการขอความรักจากคุณ ขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน คุณคือคนที่เขารัก บางคนบางท่านเขาต้องการขอคุณแต่งงานนะ ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ คือคุณคือคนที่เขาจะแต่งงานด้วย อยู่ใกล้แล้วมีความสุขความอิ่มอุ่นอบอุ่นใจ อยากทานอาหารฝีมือคุณ ทำอาหารให้คุณทาน หวังว่าจะอยู่ใกล้คุณ มีคุณปรึกษาพูดคุยมีความสุข จับมือไว้แต่ไปคนละทาง เหมือนเขารู้สึกว่าคุณกับเขาขัดแย้งบางคนบางท่านอะคิดคนละแบบคนละอย่าง คุยกันคนละเรื่องไปคนละทาง แต่เขารู้สึกว่าหัวใจเขามีคุณ หัวใจคุณยังมีเขา เพราะยังจับมือกันไว้ เหมือนรู้สึกดีๆอะ ถึงแม้จะคิดคนละแบบคนละอย่าง ความขัดแย้ง คุยกันคนละเรื่อง บางคนบางท่านทะเลาะกันเนี่ย แต่หัวใจเขารู้สึกว่าดีๆกับคุณ ทุกคุณมีสิ่งที่ดีๆ เรื่องราวดีๆ ที่เขายังไม่ลืม รู้สึกดีๆกับคุณอยู่ หัวใจเขายังมีคุณอยู่ ถึงแม้ขัดแย้ง ความรู้สึกเขา ที่มีต่อคุณ ใต้สำรับ ไม่บังเอิญที่คุณกับเขามาพบจากมาพบเจอกัน เป็นเหมือนพรหมลิขิตที่ได้มาพบเจอ มีอะไรที่คล้ายๆกัน แต่นิ่งไม่พูดไม่บอกความรู้สึกยับยั้งชั่งใจ เก็บไว้ ไม่บอกให้คุณรู้ แล้วเรามาดูว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีก ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ คิดอย่างไรจะทำอย่างไร ตัวเขาเองเป็นอย่างไร นิ่ง หลบ ไม่พูดไม่บอกเป็นเต่านะ ช้าต้องการความรักความมั่นคงให้แน่ใจให้มั่นใจ แต่เขารู้สึกดีๆกับคุณ รักคุณ แต่ก็ไม่บอก เขานิ่ง เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว ดูเขาไม่แน่ใจไม่มั่นใจว่าคุณคิดอย่างไรกับเขารักจริงไหม คุณจะหลอกลวงเขาไหม เป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวไม่แน่ใจ ห่างไกลใจจาง เพราะว่าคุณหมดรักเขาไม่รัก เมื่อห่างเมื่อไกลแล้วก็หมดรัก แต่เขารู้สึกตอนนี้รู้สึกดีๆกับคุณนะ เขาว่าคุณไม่รักเขา ถนอมรัก เขาว่าเขารักคุณ เขาจะดูแลทนุถนอมหัวใจคุณอย่างดี เมื่อฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ เมื่อคุณ เหมือนเขา เขารักคุณแล้วนะ แต่เขาคิด คิดว่าคุณจะไม่รักเขา คิดว่าไกลห่างแล้วคุณหมดรักเขาแล้ว บางคนบางท่านที่อยู่ไกลอยู่ห่าง ใจจาง ห่างไกลใจจาง เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว แล้วเขาว่าเขาอะ เหมือนเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เขาไม่จริงใจกับใคร แล้วเขาว่าคุณเป็นคนหล่อคนสวยคนมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบ เอ่อ มีคนมาให้เลือก แล้วก็ไม่แน่ใจไม่จริงใจ แต่เขาอะ ตอนนี้เขารู้แล้วเขาจริงใจกับคุณอะ เขาจะถนอมรักดูแลหัวใจคุณอย่างดี เหมือนเขารู้หัวใจเขาแล้ว ใจละลายแล้ว หัวใจเขามีคุณ คิดถึงคุณ หัวใจเขาละลายแล้วในตอนนี้ อยากให้สนใจ ให้คุณมองเขาด้วย เขาต้องการอยู่ในสายตาของคุณ แต่เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ ความรู้สึกเขาอย่างไรอีก รู้สึกอย่างไร เอาชนะ ถึงแม้เขานิ่งๆ เต่า เอ่อ ต้องการความรักความมั่นคงให้แน่ใจให้มั่นใจ แล้วเขาจะเอาชนะใจคุณเป็นที่หนึ่งในใจคุณ แล้วเขาไม่ยอมแพ้ แค่คนรู้จัก แต่ตอนนี้ก็ยังเหมือน ไม่มั่นใจกับคุณนะ ก้อนหินรักที่หนักแน่นมั่นคง เหมือนเขาจะเอาชนะใจคุณ แล้วเขารู้สึก เขาก็ต้องการความรู้ความรู้สึกของคุณว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา เขาก็ยังไม่แน่ใจ แต่เขาเหมือนรู้สึกตัวเขาว่าเขารักคุณ เอาชนะใจคุณ แต่เขานิ่งๆ ตัวตลก คุณน่ารัก ทาสเธอ เขาเป็นทาสคุณ หลงไหลหลงเสน่ห์คุณ เขาจะยอมคุณทุกอย่าง แล้วเขาต้องการให้คุณเป็นทาสเขานะ รักเขา หลงไหลหลงเสน่ห์เขา เขาติดเบ็ด รักคุณเขาแล้ว